ต่อจ้ะพี่น้อง เห็ด เบิ่งเด้อ อันเบิ่งมันเฒ่าไหมพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่แหม ขาหลุดหมดเลยพี่น้อง เบิ่ง อันตะกร้าบ่ได้มีดอก ได้เอาใส่ถุงมาอัน หลายเติบเลยนี่ เบิ่ง เบิ่งเด้อเจ้า เห็ดเผิ้งใหญ่แหม เห็ดเผิ้งหวาน อ้าย พี่น้องเอ้ย คัก เอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ว้า ที่พ่ออีแม่จ๋า โอ้ย พี่น้อง มันออกไหมจ้า โอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อน พี่น้องเจ้าเห็นบ่จ้า เขี่ยเลย กล้องก็วางบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดน้อนี่แหม พี่น้องเจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นนำข่อยบ่พี่น้อง เห็ด ใช่ละเห็ด นั่นเห็ด <laughs> เจ้าเห็นเห็ดบ่พี่น้องนั่น โอ้ย อ่อนซ้อนเนี่ย โอ้ย ข่อยตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดสองดอกพุ้นเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนี่พี่น้อง ขาใหญ่ใหญ่ อ้าย ยังกินหมดเลยพี่น้อง นั่น เห็ดเผิ้งหวาน ป๊าด ตัวนี้ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งไป เบิ่งไป มือกล้องมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย เต็มถุงอาญะบัดนี้ อันตะกร้าน้อยบ่ได้เอามามื้อนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เต็มถุงมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เอาถุงมานี่แหม บ่เห็นดอกเนาะ นี่ นี่อันหนึ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ย กำลังออก โอ้ย บ่มีคนถือกล้องพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้ว อันนี้มันแก่แล้วตัวนี้นี่ เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ ข่อยก็ได้ เอ้ย แมงอันนั้นกินเลย ต้องไปทำความสะอาดอีกเด้อเจ้า เบิ่ง นี่เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ นี่ เห็ดเผิ้งหวานจ้ะค่ะ นี่พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เฮ็ดตุปุติปิ ไปต่อพี่น้อง พี่น้องก็ไปต่อ ข่อยโยนอันถุงหยังหยังข่อยถิ่มไปทั่วทีปเด้ ข่อยสั่น <laughs> ข่อยสั่นแฮง ข่อยได้เห็ด มื้อนี้ข่อยได้เห็ดหลายแฮงจ้ะพี่น้อง ดูสิ เต็มถุงอาญะเลยจ้ะวันนี้ ขาวอวบๆทั้งนั้นเลย ปุ่นขาวอวบๆจ้ะพี่น้อง เบิ่งติละเจ้า โพดโพมื้อนี้เนี่ย ไปไป นัดก่อน เขาบ่พ้อคือข่อย ไปพี่น้อง หาต่อพี่น้องเอ้ย ม่วนคักบัดนี้ ปาด พี่น้องกำลังโผล่ พี่น้อง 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 นี่ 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 เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่นั่น เห็ดตุปุ ปาด ทำให้พี่น้องขาใหญ่ๆ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ดูสิ ดู ดูพี่น้อง เนี่ย ใหญ่มากเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตัดก่อน ตั้งกล้องก่อนบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหล้ว นี่ ถมมันไว้ก่อน บัดหาปีหน้ามันเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เฮ้ย ใหญ่คัก จนมันบานมันเฒ่าก็มีพี่น้องแหม หม่องนี้ ข้าแต่จ่มแต่เว้าว่าอันป่าหม่องใกล้ๆบ้านเจ้าของบ่มีเห็ดว่าซั่น บัดมาเบิ่งอัน คือเต็มอยู่จนเป็นบานผุอยู่พี่น้อง เต็มถุงแล้วบัดนี้ ไปโตจ้ะพี่น้อง ไปโต มันสิโผล่อีกเลยนี่ หาเบิ่ง หาเบิ่ง อันหมูหม่อง ว้าย ตัวนี้จนเฒ่าเลยพี่น้อง เจ้าเบิ่งติเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ จนเฒ่าเอาไว้ให้มันอันนั้นเนาะ ปีหน้าพุ้นละ เคลียร์เบิ่งก่อน แล้วหมู่นี้บัดหามันป่งเนาะ เจ้าว่าบ่ คันเคลียร์ เคลียร์บัดหามันโผล่เนาะ <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มาแมงอันนั้นเพิ่นจะว่าบ่ ฮ้อนก็ฮ้อนเด้นี่ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิอัน ไอ้ฟ้าวมานอนอยู่เด้ เพิ่นสิเฮ็ดงานกะกลางคืน ข้อยก็คาแต่มาหาวแฮ่นแฮ่นหาเห็ดติเลยเจ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ กำลังพ้อเห็ด มันก็หาวติบัด พุ้นน่ะอยู่ข้างล่าง ฮ้อน ไปพี่น้อง ย่างมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันกระเป๋าก็อันวางถิ่มไว้เทิงพุ้นตั๊ว ทางพุ้นพุ้น กระเป๋านำเห็ด กระเป๋าหากินข่อย คักแฮงพี่น้อง ลงไปพุ้นนี่บ่ ข้างล่างพุ้นหม่องน้ำพุ้น สายน้ำทางนั้น คนกำลังมาเอาหมาเอาหยังมาเยี่ยว กำลังย่าง ข่อยก็เป็นบ้าเป็นบออยู่อันผู้เดียว เขาก็สิว่า อีนี่เฮ็ดหยังบุเลยเนาะ เจ้าว่าบ่ บู๊ย พี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อ มันเฒ่าแล้วจ้ะ มันเฒ่าแล้ว อุ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่นี่แม่ขามันเด้อพี่น้องเอ้ย อวบๆ นี่ เอ้ย หาก่อน หาก่อน เอ้ย อันนี้ก็งาม มันปลูกใหม่เอ้ย ว้าย เอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง พี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห เยอะมาก ตัด เอาไปล้างอยู่เฮือนดีกว่าเนาะ นี่ งามแฮงพี่น้อง อาด ใหญ่แฮง คักบ่ข่อยได้เต็มถุงอาญะ คักบ่ข่อยบัดอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ไปต่อ โอ้ย เหี่ยออกจากถุงแล้ว ไปต่อ โอ้ย อ่อนซ้อนอันนี้เนาะ มาบ่ทัน ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย อวบ อันอยู่เทิง เบิ่งเตี้ยมันสั้นทีหลีนี่ ข่อยลงมาจากเขาอันพี่น้อง พุ้นสูงสูงพุ้น ข่อยก็ลงมาจังซี่เด้ อันย่างมาหาในจังซี่เด้ มันจะได้ยังมาออกอยู่ในอันเขาหม่องจังซี่พี่น้อง ตีนเคลียร์ก่อน <laughs> บัดหามันโผล่แม่นบ่ มันก็สิโผล่หลายอยู่เด้ข่อยว่า บ่มีคนถือกล้อง มันก็เลยอันหาบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย พุ้นพ่อใหญ่ยืนถ่าก็อยู่ทางเทิงพุ้นตั๊ว สูงจนเทินพุ้น เอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปก่อน ก็บ่มีคนถือกล้องข่อย ข่อยก็ย่างเลาะอยู่จังซี่ ไปเอากระเป๋าก่อน แล้วจังสิเมือล้าง เฮ็ดอันแนวให้หมู่เจ้าเบิ่งว่ามันเฮ็ดกินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นหม่องสิตีนบ่ออกบ่เนาะ เจ้าว่าบ่ คือบ้านเฮาคันมันบีๆ มันแม่นโลดเนาะพี่น้องเนาะ ไปๆ พี่น้อง อันสิเมือล้างเห็ดก่อน อันจ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ